อืม
ก่อนอื่นสวัสดีเราสวัสดีกันก่อนอ่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีผู้ปกครองนะคะ แล้วก็คุณครูนะคะที่เข้าร่วม ชมนะคะ หรือว่าเข้าร่วมเรียนนะคะ
ผม
กิจกรรมศิลปะบำบัดนะคะ วันนี้ ศิลปะบำบัดนะคะ จะมีครูปิ้งแล้วก็
ไม่สั่น
พี่ซันนะคะ ทำกิจกรรมต้นไม้ของหนูนะคะ สำหรับกิจกรรมต้นไม้ของหนูนั้นนะคะ จะมีอุปกรณ์ดังนี้ มีกระดาษ เอ สี่ นะคะ หรือกระดาษขาวยังไงก็ได้นะคะ เอ สี่ นะคะ เราสำรวจอุปกรณ์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แล้วก็กาวนะคะ ปากกาเมจิกนะคะ หรือดินสอก็ได้ สีชอล์กนะคะ สีไม้ สีเทียนได้หมดนะคะ แล้วก็อันดับสุดท้ายก็คือหนังสือพิมพ์นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มใช้กระดาษ เอ สี่ แล้วก็
กติ
ปากกาอะไรคะ
กติ
ปากกาเมจิกนะคะ ในการวาดรูปต้นไม้นะคะ
หน่อไม้
เดี๋ยวครูปิ้งสาธิตนะคะ วาดรูปต้นไม้ จะเป็นรูปทรงแบบไหนก็ได้นะคะ
สวยอ่ะ
อันนี้ ต้นไม้ของครูเป็นแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ผู้ปกครองที่เข้ามาแล้วนะคะ รับชมรับ ฟังนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตอนนี้ครูปิ้งให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยเหลือ เด็กๆนะคะ ในการวาดรูปต้นไม้นะคะ พี่ซันจะเอาต้นไม้ทำต้นไม้อันไหน
ต้นไม้
เอาอันนี้อ่า น้องเอกวาดรูปต้นไม้ถึงไหนแล้วคะ
น้อยเอก
น้องเอก ไหนใครวาดรูปต้นไม้ได้แล้วโชว์โชว์ผลงานให้ดูหน่อย โอเค เป็นรูปต้นไม้แล้วนะคะ ในส่วนของลำต้นนะคะ ตรงนี้พี่ซันตรงไหนเรียกลำต้นตรงนี้
กับต้นนี้
อาชี้นี่คือลำต้นนะคะ ครูปิ้งจะให้ระบายสี
สี
นะคะ วันนี้เราใช้สีชอล์กนะคะลำต้นสีอะไรดีคะพี่ซัน
สีน้ำตาล
อ่าลำต้นพี่ซันเลือกระบายสีน้ำตาลพี่ซันระบายสีน้ำตาลเลย น้องเอกเราทำไปพร้อมกันนะคะ ใครเอ่ยเอาน้องชินจัง
ชีตัง
เดี๋ยวเราระบายไปพร้อมกันให้เวลาเด็กๆทำกิจกรรมสักครู่นะคะพี่ซันระบายเลย
นายคิปปิ้ง
ค่ะ การระบายสีนะคะก็ให้ผู้ปกครองนะคะคอยสังเกตนะคะผู้เรียนนะคะหรือบุตรหลานของท่านนะคะ คอยชี้แนะนะคะระบายสีนะคะให้ตรง ไม่ออกนอกเส้นนะคะหรือเด็กเล็กนะคะยังไม่สามารถระบายสีเองได้นั้นนะคะผู้ปกครอง ให้การช่วยเหลือนะคะโดยการ
น้องเอก
จับมือประคองมือได้เลยนะคะพอน้องเอ่อบุตรหลานของเรานะคะ มีคล่องขึ้นแล้วนะคะในการระบายสีหรือการทำกิจกรรมนะคะก็ค่อยๆลดการช่วยเหลือลงนะคะ อย่างพี่ซันนะคะคือเขาทำกิจกรรมคล่องแล้วนะคะครูปิ้งก็จะปล่อยให้เขาทำเองนะคะอาจจะมีการกระตุ้นเตือนทางวาจาเล็กน้อยนะคะ พี่ซันทำไป
นายคิปปิ้ง
ค่ะ
ชิตัง
เรามาทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ระบายสีลากยาวๆเลยค่ะ อ่าอย่างนั้นแหละเก่งมาก ลากยาวๆเลยลากยาวๆอ่าอย่างนั้นแหละ
นายดาว
ลองผู้ปกครองลองสังเกตดูนะคะว่าบุตรหลานของเรานะคะถนัดใช้มือไหนนะคะก็ส่งเสริมให้เขาใช้มือนั้นนะคะ ลากยาวเลยค่ะ น้องเอกถึงไหนแล้ว
น้องเอกทำเล ย
พี่ซันก็กำลังทำอยู่นะคะ พี่ซันทำต้นไม้ของตัวเองเลย
นายคิปปิ้ง
ค่ะ เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวครูปิ้งก็จะทำด้วยนะคะต้นไม้ของครูปิ้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ลากยาวเลยพี่ซันลากยาวแบบครูเลยค่ะ
นายคิปปิ้ง
อ้าวน้องเอกเสร็จแล้วน้องเอกรอเพื่อนๆสักครู่นะคะเอาพี่ซันลากยาวเลย
ยายคิปปิ้ง
เด็กๆที่ทำกิจกรรมระบายสีเสร็จแล้วนะคะ ผู้ปกครองนะคะจับมือน้องนะคะให้เก็บสีเข้าช่องหรือสีเข้าตะกร้าด้วยนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะการ เก็บของเข้าที่ไปด้วยนะคะ พี่ซันลากยาวเลยครูเสร็จแล้ว อันนี้ของครูปิ้งก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอพี่ซันสักครู่นะคะ
แล้วก่อนนะ
ค่ะลากยาว่เลยค่ะ
นี นี่นาวนะนาว
น้องเอกรอพี่ซันสักครู่นะคะ น้องเอกนอนรอแล้วตอนนี้
น้องเอรอก่อน
น้องชินจังที่เข้ามานะคะ ถ้ายังอุปกรณ์ยังไม่พร้อมนะคะ เดี๋ยวเรามาทำย้อนหลังได้นะคะ นี่ ลากยาวเลยค่ะพี่ซัน แบบนั้นแหละ เก่งมาก ในช่วงของการทำกิจกรรมนะคะ ถ้าผู้เรียนสามารถปฏิบัติได้ด้วยตนเองนะคะ บุตรหลานของเราสามารถปฏิบัติได้ด้วยตนเองนะคะ ผู้ปกครองนะคะ อาจจะ เสริมแรงนะคะ ด้วยการตามคำชมเชยก็ได้นะคะ แบบนั้นแหละค่ะ
นายปิง
ลากยาวเลยค่ะ
นอนหนานะ
เด็กๆผู้ปกครองอ่ะเห็นอยู่เนาะที่น้องซันทำอยู่นะคะ มีครูปิ้งปล่อยให้น้องซันทำได้ทำด้วยตนเองเลย เก่งมากๆเลยลากยาวเลย เดี๋ยวถัดไปนะคะ เราจะทำกิจกรรมฉีกกระดาษนะคะ
ที่นั่นกากาแปะ
อ่าทำอันนี้ให้เสร็จก่อนพี่ซันทำอันนี้ให้เสร็จก่อน
นายปิง
เพราะตอนนี้ครูปิ้งเสร็จแล้วน้องเอกเสร็จแล้วนะคะ ก็รอพี่ซันเสร็จแล้วเราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะลำต้นลำต้นของน้องเอกน้องเอกอยู่ไหนแล้วน้องเอกสีอะไรเอ่ย น้องเอกเปิดไมค์หน่อยลำต้นสีอะไรคะ
สีน้ำตาล
ลำต้นของน้องเอกเป็นสีน้ำตาล ต้นไม้ของครูปิ้งก็จะอ่อนนิดนึงนะคะลำต้นของครูปิ้งจะเป็นสีเขียว
สีน้ำตาล
ไหนดูของพี่ซันสิ อ่ะพี่ซันโชว์ผลงานลำต้นของพี่ซันสี
สีน้ำตาล
สีน้ำตาลเหมือนกับน้องเอกเลย หลังจากนั้นนะคะ วางชิ้นงานไว้ข้างหน้าตัวเองก่อนนะคะ แล้ว ฉีกกระดาษคุณแม่คะ
ใช้ปากกาแดงเขียน
ฉีกกระดาษเป็นเส้นยาวแบบนี้ ฉีกกระดาษเป็นเส้นยาวแบบนี้นะคะ อาจจะใช้นิ้วสามนิ้วนะคะนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนะคะในการจับแล้วก็ฉีกกระดาษแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมกันนะคะเอาเริ่มเลยพี่ซัน ฉีกกระดาษเป็นเส้นยาว
อยู่ที่จ๋าน้องจริง
อ่าเก่งมาก เราก็มาฉีกกระดาษเป็นเส้นยาว ฉีกเลย อย่างฉีกเลยค่ะ อย่าง ฉีกเป็นเส้นยาวไปแบบนี้เลยอ่านั่นแหละค่ะ เก่งมาก ในขั้นตอนนี้นะคะเด็กๆก็จะได้ ฝึกนะคะเรื่องของ การประสานสัมพันธ์ระหว่างมือและสายตาอีกด้วยนะคะนอกจากจะ ฝึกเรื่องของ กล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะในการคล่องตัวในการแข็งการแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะการคล่องตัวของกล้ามเนื้อนะคะก็จะเป็นการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือและสายตานะคะ แบบนี้เลย ครูขอสักสามแผ่นนะ พี่ซันถึงไหนแล้ว ครูจะฉีกแบบนี้นะคะสามแผ่นนะคะ กระดาษหนังสือพิมพ์แบบนี้ พอได้ปริมาณที่ ตามเป้าที่เราตั้งไว้แล้วนะคะก็เอาวางไว้ตรงหน้าก่อนอ่ะพี่ซันวางไว้ตรงหน้า แล้วก็หยิบมาทีละเส้นหลังจากนั้น
น้ำเส้น
พี่ซันอาขยำโดยใช้
ขยาม
ฝ่ามือ นิ้วมือข้อมือนะคะ
นิ้วมือ
ใช้ทุกส่วนของมือเลยขยำแบบนี้ นะคะ ขยำ ให้เป็นก้อนแบบนี้นะคะ แล้วก็วางไว้ก่อน ขยำอีกเหมือนเดิมใช้ฝ่ามือ นิ้วมือข้อมือ ใช้ทุกส่วนเลยนะคะ พอได้เป็นก้อนแบบนี้แล้ว ก็วางไว้ก่อน ทำพร้อมกันเลย ขั้นตอนนี้ให้เด็กๆเขาทำเองได้เลยนะคะ จะใช้มือที่ถนัดก็ได้หรือว่าอีกมือก็ได้นะคะ ขั้นตอนนี้ ลองใช้มือข้างที่ไม่ถนัดดูบ้างนะคะ ในการทำ เป็นการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมือนะคะ ของนิ้วมือนะคะเพิ่มความยืดหยุ่นนะคะ เพราะว่าถ้ากล้ามเนื้อมือแข็งแรงแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถจะช่วยเหลือตนเองได้ในชีวิตประจำวันในการทำกิจกรรมต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทานข้าว การดื่มน้ำนะคะ การสวมใส่เสื้อผ้านะคะ รวมไปถึงการช่วยเหลืองานบ้านอีกด้วยนะคะ ขยำไปเลย ขยำเยอะๆเลย ออกแรงเยอะๆนะคะ พี่ซันออกแรงเยอะๆ เก่งมากเลย พอได้แล้วก็วางไว้ พยายามก้อนใหม่แบบนี้นะคะ แบบนี้เลย เราจะขยำไปจนกว่า เเราจะแปะให้เต็มต้นไม้ของเราเลยนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะนูนขึ้นมานะคะ ต้นไม้ใครต้นใหญ่หน่อยก็ขยำเยอะๆหน่อยนะคะ เป็นการออกแรงเสริม แรงนะคะฝึกทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กด้วยนะคะ ขยำพี่ซันขยำ
ขยาม
ชวนน้องเอกพี่ซันชวนน้องเอกขยำสิ
น้อยเอดำน้ำ
<laughs> ขยำได้ไหมน้องเอกขยำได้ไหมคะ
ได้
เก่งมากเลย น้องชินจังขยำกระดาษอยู่หรือเปล่า ขยำไปเลย เดี๋ยวพอเสร็จขั้นตอนนี้นะคะ ตอนทากาวนะคะผู้ปกครองนะคะก็อาจจะให้การช่วยเหลือนะคะในการทากาวให้ เด็กๆนะคะ ขั้นตอนนี้ขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครองนิดนึงนะคะ ในการทากาวขยำ
ดำรักเก่ง
ขยำไปเลย ขยำเหมือนเดิม
ไม่ต้องฟังไม่ต้องฟัง เอกก็มาเอกก็มาค่ะ
มือลองขยับขยำสองมืออ่ะ
ทางมือ
อีกหนึ่งชิ้นนี่สองมือแบบคุณครูนี่แบบนี้นะคะเราลองขยำสองมือที่ฟันดู ขยำโชว์เออแบบนี้ นี่ หลังจากนั้นนะคะเดี๋ยว ทากาว
ขากาว
ขั้นตอนนี้คุณครูขออนุญาตทาให้นะคะ ผู้ปกครองทาให้ เด็กๆได้เลยนะคะทากาวนะคะ
ไม่ได้
ทากาวตรง ตรงไหนคะ
ต้นไม้
พุ่มไม้ จริงๆถ้าขั้นตอนนี้นะคะมีกระดาษ นิตยสารกระดาษสีโปสเตอร์สีอย่างนี้นะคะต้นไม้ของเราก็จะสวยไปอีกแบบนึงนะคะแต่ว่า ครูปิ้งเลือกใช้ กระดาษหนังสือพิมพ์นะคะเพราะว่าหาง่ายนะคะแล้วก็เป็นกระดาษที่มี เนื้ออ่อนเด็กๆที่ฝึกใหม่ๆนะคะเขา
น้อยอ่อน
จะได้มีแรงในการขยำนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นำกระดาษที่เราขยำไว้แล้วนั้นแปะลงไปต้นไม้ของเราเลยแบบนี้นะคะนี่แบบนี้เลยอ่ะเรามาทำพร้อมกันค่ะ พี่ซันแปะลงเลย แล้วก็ออกแรงกดนิดนึงนะคะเพื่อให้กระดาษของเราติดอยู่กับ เป็นพุ่มไม้นะคะไม่หลุดออกมาจากชิ้น้งานนะคะ
พุ่มไม
ขั้นตอนนี้อาจจะใช้สมาธินิดนึงนะคะผู้ปกครองก็คอยกระตุ้นเตือนเด็กๆนะคะไม่ให้แปะออกจากพุ่มไม้ที่เราวาดไว้นะคะ ค่อยๆแปะนะคะ แปะเลยที่คันหยิบแปะเลยค่ะ เราทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะแล้วเราชิ้นงานของเราก็จะเสร็จไปพร้อมๆกัน เวลาแปะแล้วกดด้วย มือเลอะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปล้างออกได้นะ ตรงไหนที่กาวแห้งเนี่ยก็ครูขอแปะอีกสักนิด อ่ะครูขอทาให้สักนิด ไม่เป็นไรค่ะร่วงไม่เป็นไร หยิบอันใหม่ได้ แปะไปเลย
เก่งอ่ะ
เอ๊ะ
ไอเอแปะ
แปะบ้างหรือเปล่า กลัวมือเลอะหรือเปล่า
ไม่ไหลเลยนะมือ
<laughs> มือเลอะไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปล้างมือนะคะ เด็กๆก็จะได้ฝึกนะคะผิวสัมผัสไปด้วยนะคะบางคนอาจจะ ไม่เคยจับกาวไม่ชอบความหนืดความเหนียวของกาวนะคะก็ให้เขาฝึกไว้นะคะเขาจะได้รับรู้นะคะหลายๆ ประสาทสัมผัสหลายๆด้านนะคะ
ฮะ
ใครที่เสร็จแล้วโชว์ผลงานขึ้นมาได้เลย ใครที่เสร็จแล้วโชว์ได้เลยนะคะยกมือขึ้นโชว์ได้เลย แต่ตอนนี้ของครูปิ้งกับพี่ซันก็
มันยังไม่เสร็จ
ใกล้ใกล้หรือยังคะใกล้เสร็จหรือยังคะ
ได้แล้ว
อ่าใกล้แล้ว น้องเอกเสร็จหรือยั
นี่นะน้องเอก
ง ค่อยๆทำไปนะคะขั้นตอนนี้นะคะ ให้ให้คุณแม่ฝึกทำก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวพอจบการสอนแบบออนไลน์นะคะก็คุณแม่ก็สามารถไปฝึกบุตรหลานได้นอกเวลานะคะ หยิบมาแปะเลยพี่ช้าง นี่ต้นไม้ของคุณปิ้งเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอ้สวยมากเลยของน้องเอกก็สวย ต้นไม้สวยเชียวเดี๋ยวเรารอ พี่ซันอีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ
กาสปิ้ง
ผลงานเราก็เดี๋ยวเราจะได้โชว์ผลงานแบบนี้แล้วแคปรูปไว้นะ
ติติ
วางเลยกดกดแรงๆหน่อยใช้แรงกดเยอะๆเอออ่ะชิ้นต่อไป ผู้ปกครองอาจจะคอยชี้แนะด้วยก็ได้นะคะถ้าเห็นว่าตรงไหนยังมี กระดาษสีขาวจุดสีขาวอยู่นะคะก็สามารถชี้ให้ผู้เรียนหรือว่าบุตรหลานของเรานะคะแปะกระดาษลงไปให้เป็นช่องนะคะ ผู้ช่วย
พี่นุ่ม กินกาเจ้า
ของพี่ซันก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ แปะได้เลย เดี๋ยวเราโชว์ผลงานพร้อมกันครูช่วยนิดนึงปึ๊บ
ทำมา มา
พี่ซันเสร็จแล้วเอาพี่ซันโชว์ผลงานขึ้นหน่อยสิ ชูขึ้น น้องเอกชูขึ้นด้วย ไหนผลงานของน้องเอกขอดูเลยค่ะ
น้อยเอ ก
นี่เอาดิ
อ้าว
โอ้เดี๋ยวมา
จะมีปัญหานะคะ ไม่เป็นไรอ่ามาแล้วผลงานน้องเอกมาแล้วนะคะ
มา
แคปหน้าจอรูปนี้ได้เลยนี่ โอเค ผลงานชิ้นนี้นะคะเด็กๆนะคะได้ทำอะไรบ้างคะระ
มาสี
ระบายสีตรงนี้นะคะแล้วก็การฉีก
ที่อากาศ
ฉีกกระดาษนะคะแล้วก็การ
น้ำดำ
ขยำกระดาษนะคะแล้วก็การปะติด
ปาก ปิด
อ่าปะติดนั่นเองนะคะเด็กๆได้เรียนรู้อย่างหลากหลายนะคะเด็กๆสามารถปฏิบัติกิจกรรมได้ด้วยตนเองไหมคะ เก่งไหมคะ
เก่ง
เก่งมากนะคะ สำหรับผู้ปกครองนะคะที่ไม่ได้มาดูสดณตอนนี้นะคะเข้าไปทำกิจกรรมได้นะคะผ่านช่อง YouTube นะคะของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดเพชรบุรีได้เลยนะคะสามารถเข้าไปเรียนรู้ย้อนหลังได้นะคะมีกิจกรรมดีๆอย่าง มากมายหลากหลายนะคะที่จะฝึกบุตรหลานของเราได้ที่บ้านนะคะสำหรับกิจกรรมศิลปะบำบัดวันนี้นะคะครูปิ้งและก็
ไม่ซาน
พี่ซันนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
อืม
ขอบคุณผู้ปกครองขอบคุณเด็กๆนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณครูที่เข้าร่วมกิจกรรมนะคะไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย นี่น้อง